ช่วงสุดท้ายแล้วครับน้องๆครับ Projectile ตัวสุดท้ายครับน้องๆมันก็เป็นลักษณะของการปาวัตถุขึ้นข้างบน เหมือนน้องส่งของ สมมุติว่าพ่อน้องเนี่ยนะครับทำงานอยู่บนหลังคา ตัวพี่อยู่ข้างล่าง พ่อตะโกนมาว่า ขอน้ำขวดหนึ่ง น้องอยู่ข้างล่าง น้องจะเอาน้ำไปให้พ่อเนี่ย แต่น้องรู้สึกว่าน้องมีความสามารถวิทยายุทธเหลือล้ำน้องก็จะปาขึ้นไป ปึ้ง ตามรูปนะครับ ลักษณะขึ้นตามรูปเป็นดังต่อไปนี้ครับ ขึ้นอยู่แกนเป็นบวกนะครับ แต่น้องครับ มันยังไงก็หนีไม่พ้นครับ แตกแกนอีกแล้วครับ คาดว่า ต้องแตกแกนตามปกติ จริงๆนะครับ ตั้งแต่ไอตัวแรกจนตัวสุดท้ายเนี่ย แตกแกนหมดแล้วครับ เพราะมันไม่ได้ขึ้นแบบไปในทางแกน x หรือแกน y มันอยู่กึ่งกลางของแกน x แกน y เลยต้องแตกแกนนะครับ มันจะได้ ux uy อันนี้ก็จะทำมุมเซตานะครับ ขึ้นไป s y gravity force นะครับ ลงมา g น้องครับ น้องปาขึ้นไปเนี่ย u ขึ้นเนี่ยนะครับ sy มันขึ้น ต้องเป็นบวกนะ บวก ในกรณีเดียวกันครับ ความเร็วขึ้นไป แต่ค่า gravity มันฉุดรั้งเอาไว้นะครับ gravity มันฉุดรั้งไว้ ดังนั้นครับ มันจึงต้องเป็นลบครับ โอเคนะ ตามทันนะครับ สรุปสุดท้ายแล้วนะครับ 5 ตัวที่เกริ่นมาทั้งหมด ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ขอให้น้องศึกษาและทำความเข้าใจดังนี้ ตัวที่ 1 ครับ ถ้าจุดปุ๊บ เริ่มไปถึงจุดสุดท้ายเนี่ย ตัวเดียวกันเนี่ย sy เป็น 0 ค่า g เป็นตามนี้นะครับ ไม่ว่าน้องจะเคลื่อนที่ยังไงนะครับ เคลื่อนที่แบบไหนจะดูพิสดารหวาดหวืออะไรก็ตามแต่ ขอให้น้องจำไว้เสมอครับว่า u เป็นบวกเสมอ อะไรตรงข้าม u เป็นลบให้หมด โอเคนะครับ สรุปเลยนะ หลักเกณฑ์ในการคิดนะครับ ให้ u เป็นบวก อะไร ตรงข้าม u เป็นลบให้หมดนะครับ แค่นี้ โอเคนะ คอนเซ็ปต์สำคัญนะครับ จบแล้ว Projectile เรื่องหลักมีแค่นี้ครับ ตามทันไหมครับ ถ้าตามไม่ทัน กด push แล้วย้อนกลับไป ดูอีกรอบ รีวิวอีกรอบ ถ้ายังไม่เคลียร์อีก น้องยังงงยังกงกงอยู่ น้องครับ contact หาพี่นะครับ ที่ kifankrina@hotmail.com นะครับ ตรงนี้พี่จะเช็คอยู่ตลอด น้องสามารถที่จะเข้ามาส่งอีเมลมาหาพี่พูดคุยได้เลยนะครับ อันนี้ชัวร์กว่า หรือถ้าน้องๆไม่อยากส่งอีเมลมา น้องก็ไปตั้งกระทู้ไว้ก็ได้ครับที่ Kikezy.freetzi.com/forum นะครับ อ๋อสำหรับน้องๆที่เล่นQR นะครับ ตอนนี้พี่มี QR แล้วนะครับ ในเว็บนะครับ ไปดูได้นะครับ QR ของเว็บดูได้เลยนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหน ยังสงสัยยังกงกงยังงงอยู่ต้องการความช่วยเหลือ ส่งมาที่ kifankrina@hotmail.com ถ้าเกิดเรื่องด่วนสำคัญเร่งด่วน ให้น้องแนบคำพูดไว้ด้วยนะครับ ตรงหัวข้อจดหมายว่า เรื่องด่วนนะครับ เรื่องด่วน พี่จะรีบตอบกลับไปให้เร็วที่สุดเลยนะครับ โอเคนะ ไม่มีคำพูดอะไรจะดีไปกว่า สู้ๆนะครับน้องๆ ติดชัวร์เตรียมตัวดี มีชัยไปกว่าครึ่ง พี่กิ๊กไปแล้วนะครับ โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ